ท่านอาจารย์ที่เคารพครับ พวกผมนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่น ปวช ปีที่ 3 แผนกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ครับ ชื่อโปรเจกต์เราคือพลังงานทดแทนนะครับ ตัวหลักๆของพลังงานทดแทนนี้จะประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะรับพลังงานจากแสงอาทิตย์มาเก็บไว้ที่ประจุแบตเตอรี่ครับ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมาแปลงไฟเป็น AC จาก DC 12 เป็น AC 220 โวลต์นะครับ ก็จะต่อเข้ามาตามหลอดต่างๆนะครับ ประโยชน์ที่ใช้ครับ ถ้าไฟบ้านเราดับเราก็สามารถใช้แผงพลังงานทดแทนนี้ได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับ สามารถใช้นะครับ แล้วการต่อนะครับ เราต้องดูขั้วนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ถ้าต่อผิดนี้จะทำให้ตัวอินเวอร์เตอร์เสียได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับ
ปิดไป ปิดไป
ตรงนี้สามารถใช้ในการเขียนหนังสือก็ได้นะครับ ถ้าไฟบ้านเราดับครับ แล้วก็สามารถใช้ในแผงนี้ได้นะครับ กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอโปรเจกต์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ